เครื่องไม่ได้ใช้งานนาน ลูกค้ายกมาให้ service นะครับ ตามนั้น ไปเช็คถ่านกันก่อนเลยนะครับ ไม่ได้ใช้งานหลายเดือนถ่าน0 โวลต์ ไปเป่ากันก่อน เป่าเสร็จเรียบร้อยเรามาแกะพัดลม เอาการ์ดจอ เอาแรม เอาอะไรต่างๆนานาที่เสียบเข้าบอร์ดออกให้หมดนะครับ มาทำความสะอาด service ทุกชิ้น เครื่องนี้มีการ์ด Wi-Fi ด้วยนะครับ เครื่องนี้ถ่านหมดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่านด้วยนะครับทำความสะอาดช่องแรมช่องการ์ดจอ ช่อง PCI ช่องถ่าน แล้วก็จัดการ CPU ให้เรียบร้อย คัดแรมให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาแกะการ์ดกัน ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ทาซิลิโคนใหม่ ตัวนี้ใช้ซิลิโคน MX6 นะครับ ค่อนข้างข้นดีนะครับ ประกอบกลับคืนนะครับ อะไรมันอยู่ตรงไหนก็ใส่มันกลับที่เดิม อ้ออย่าลืมถ่านนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไม่ติดเวลาไม่จำกัน เสร็จเรียบร้อยก็วัดถ่านดูอีกรอบว่า 3 โวลต์หรือเปล่านะ บางทีเราเปลี่ยนถ่านเสร็จไม่ขึ้น 3 โวลต์นะครับ อาจจะเป็นช่องถ่านมีปัญหา และแล้วก็เสร็จเรียบร้อย ลงวินใหม่พร้อมใช้งาน ขอบคุณลูกค้ามากครับ ส่งงานได้ ลูกค้าท่านใดต้องการทำความสะอาดแบบนี้ service แบบนี้โน้ตบุ๊ก PC รับหมดขอบคุณครับ